ดูกันนะว่าว่า เอฟ ซี ของเราเนี่ยส่งของมาเป็นยังไงนะครับผม
ดูว่าเขาส่งอะไรมาให้ดูสิ
ดู เอ่อดูซิ
อ่ะแกะเลยลูกแกะเลย
ดูซิไหนน้องปลื้มมา
หนูจะเตะสิลูกเดี๋ยวจะเตะ
อ่ามาดูซิว่า เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้เนาะครับผมนี่
จากไหนจากไหนนครศรีธรรมราช
จากนครศรีธรรมราชนะครับผมนี่ดู
อ่ะเปิดดูลูก
ส่งโอ้ขนมเปี๊ยะ
โอ้โห ขนม
ขนมเปี๊ยะเต็มเลยขนมขนม
โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย
ต้องเทไหมครับ
ดูดูในกล่องก็คืออะไร โอ้โห
โอ้ยอันนี้อันนี้อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนมเปี๊ยะไข่อะไรเนี่ย ไข่โตปิโด
โอ้เป็นกล่องเป็นกล่องโอ้ย
โอ้ น่ากินน่ะอ่ะเทเทออกมาดิ เทออกมาดิ
โอ้ขอบขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งมาให้นะครับเนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ส่งขนมมาให้โอ้ยโอ้
โอ้โห กินหมดไหมเนี่ยน้องปลื้มของหนูทั้งนั้นเลย
เอฟซี น้องปลื้มทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยแจ๋ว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 
ขอบคุณ เอฟ ซี ยังลูก ขอบคุณครับก่อน say thank you อ่ะ say thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอฟ ซี ที่ส่งขนมมาให้น้องปลื้มครับน้องปลื้มจะกินให้หมดเลยนี่ขนมน้องปลื้ม
ขอบคุณครับ เอ น่ากินไหมลูก น่ากิน โอ้โห ให้ เอฟ ซี ดูด้วย ให้ เอฟ ซี ดูด้วย
เออโอ้
โอ้โหสวยสวยสวยโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
นะ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ส่งขนมมาให้น้องปลื้มครับผมเดี๋ยวจะกินให้เรียบเลยครับผม
อืม
อืมหนูหนูน้องปลื้มกินขนมนะ
ดูซิว่ามีไส้อะไรบ้าง อันนี้ไส้ถั่วไข่เค็ม
โอ้น้องปลื้ม
อันนี้ไส้อะไรอะ ขนมไส้ถั่วเค็ม
อืม
มีไส้ถั่วไข่เค็ม แล้วก็
เอามือสิลูกอย่าใช้เท้า
แล้วก็ไส้ถั่วเค็ม พูดถูกป่าวะ ไส้ถั่วไข่เค็ม ไส้ไข่เค็ม ไส้ถั่วเค็ม เยอะแยะเยอะแยะเลย ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้น้องปลื้ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับผ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ก่อน ขอบคุณครับ
ม
ขอบคุณครับที่ส่งมาให้น้องปลื้มครับ <laughs> อ่ะชิมชิมแกะชิมแกะชิมให้ เอฟ ซี ดูสิ นี่เอาเอาไส้หวานนั่นแหละ อันนั้นไส้หวานใช่ไหม
ให้พ่อชิมหรือลูกชิม
ให้ลูกชิม
ให้ลูกชิมก็ลูก
เขาส่งมาให้ลูก
ให้พ่อชิมก่อนไม่ได้เหรอจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วดูดิให้พ่อชิมก่อนอือหืออร่อยอ่ะอืมเอาเอา
อ่ะน้องปลื้มชิมลูกชิม
ผมเพิ่งชิมชิมก่อนลูก
ชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อน โอ้โห ชอบไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมชอบไหม
ครับครับ
ชอบไหมครับ
อืมอร่อยครับ
อร่อย
อร่อย
โอเค งั้นก็แค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากนะคะ